สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ครับผมมื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน FC ทางช่องครับ เป็นของผู้ใหญ่ใจดีจากกทมครับ เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะเลขเพิ่นก็ถือว่าเลขวิ่งเขาดีครับผม แล้วก็ให้บนเม็ดเดียวครับ ให้ล่างเม็ดเดียวครับ ถือว่าไม่เยอะครับผมเนาะถือว่าไม่เยอะครับ ให้บนเม็ดเดียวให้ล่างเม็ดเดียวครับ ส่วนใครที่รอครับผมเนาะส่วนใครที่รอ ของพี่ต่ายอละแปลครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เลขล็อกวงในครับพรุ่งนี้ครับนี่ครับงวดที่แล้วให้มา58ครับ เลขออก85ครับ นี่ครับผม58ล่างเลขออก85ล่างครับพรุ่งนี้นะครับจะลงให้ดูครับผมเนาะของพี่ต่ายอละแปลครับ แล้วก็ย้ำเน้นครับผมพรุ่งนี้ครับ29เหมือนกันครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากกทมครับผมไม่ใช่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมครับนี่ครับ ให้มา85ครับผม ตรงๆครับ อันนี้ให้558ครับ นี่ครับพรุ่งนี้เด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะจะลงให้ดูครับพรุ่งนี้ครับ โอเคครับผมเนาะโอเคครับโอเค วันนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝาก FC ทางช่องครับผม เป็นของผู้ใหญ่ใจดีจากกทมครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะงวดแรกให้มาครับผมนี่ครับ ให้ดูก่อน 16 ตุลาครับ ให้มาวิ่ง 4 บนมาล้านเปอร์เซ็นต์ ให้ 46 เม็ดเดียวครับ เลขออก 46 ครับผมเนาะนี่ครับ เลขออก 446 ครับผม งวดถัดมาครับผม งวดถัดมา งวดถัดมาครับ นี่ครับ อันนี้งวดเดียวกันครับแป๊บหนึ่งงวดถัดมาครับ นี่ครับ ให้เด่น0บนครับ นี่ครับ เด่นล่าง3ครับ เข้าที่ล่างครับผมเนาะเข้าที่เด่นล่างครับเลขวิ่งก็ถือว่าแม่นครับผมเนาะเข้าที่6 3ล่างครับ เลขวิ่งเพิ่นแม่นครับผมเนาะก็ถือว่าจับคู่กับโบหลายคู่ครับผมงวดที่แล้วงวดที่แล้วงวดที่แล้วดีกว่า ให้ดูงวดที่แล้ว อย่างเช่นนี่ครับ1ธันวาเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย1ธันวาให้9บนครับ เลขออก097นี่ครับ แล้วก็16ธันวาดูสิ นี่ครับ16ธันวา ไม่เข้าครับผมเนาะไม่เข้าก็คือไม่เข้าครับ แล้วก็งวดนี้ครับงวดนี้ครับ งวดนี้ครับผมเนาะเพิ่นส่งมาให้นะครับงวดนี้ครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากกทมครับเม็ดเดียวครับผมเม็ดเดียวเน้นๆครับ ถ้างวดนี้ ไม่เข้าอีกพี่งดให้เลยค่ะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าพี่จะงดพี่ก็ส่งแนวทางมาให้ผมทุกงวดนะครับเดี๋ยวผมจะพิจารณาเองครับผม นี่ครับ ผมว่าเลขเพิ่นบ่หลายคู่ครับผมเนาะ เลขไม่เยอะคู่ครับงวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ นี่ครับ ชุด3ตัวครับ161ครับ146ครับแล้วก็166ครับอัด61เม็ดเดียวครับวิ่ง6บนครับ ล่างครับวิ่ง6ครับ ให้อัด56ตัวกันครับ59ครับ เบิ้ลครับ88ครับผมเนาะกันเบิ้ลครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเขียนให้ FC ทางช่องครับผู้ใหญ่ใจดีจากกทมครับ บนเม็ดเดียวครับผมเนาะล่างเม็ดเดียวครับ ผู้ใหญ่ใจดี จากกทม ผู้ใหญ่ใจดีจากกทมครับ บนครับ วิ่ง6ครับ ชุด3ตัวมี3คู่ครับ มี1 6 1ครับ แล้วก็1 4 6ครับ แล้วก็1 6 6ครับ เม็ดเดียวครับ6 1ครับ เม็ดเดียวครับ6 1ครับ นี่ครับ ส่วนล่างครับส่วนล่างครับ ส่วนล่างครับ ล่างก็วิ่ง6ครับ ล่างก็วิ่ง6ครับ ให้56ครับ56ตัวกันครับตัวกันครับ59ครับ อันนี้ตัวกันนะครับ59นี่ครับผม เน้นที่56ครับล่างครับ นี่ตัวกัน59ครับ โอเคครับผมเนาะลงวันที่30 ธันวาคม 2566ครับ นี่ครับผม เลขบนหลายคู่ครับผมเนาะ เลขไม่หลายคู่ครับ นี่ครับเลขน้อยคู่มากครับ บนวิ่ง6ครับบนวิ่ง6ครับ161ครับ146ครับ แล้วก็166ครับเม็ดเดียวครับ61ชุด3ตัวครับเม็ดเดียวครับ161ครับนี่ครับ61วิ่ง6บน ล่างก็วิ่ง6ครับบนวิ่ง6ล่างก็วิ่ง6 56 59ครับนี่ครับตัวกัน59ครับเน้นที่56เม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอเอาเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากกทมครับ นี่ครับ กระสุดท่านี่ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะนี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม ส่วนใครรอ ของ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะลงให้ดูครับพรุ่งนี้จะลงให้ดูแล้วก็ เลขล็อกวงในของพี่ต่ายครับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เหมือนกันครับ29ครับ นี่ครับผมโอเคครับ แคปหน้าจอเอาแล้วก็สุดท้ายนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ขอฝาก FC ทางช่องกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า